9แล้ว
ว่า
เนี่ยผมในเรื่องกำลังเข้มข้นเลยใน part ของพระพายหมายฟ้านะครับ
ใช่
จริงๆต้องบอกว่า ต้องติดตามเลยนะครับ เพราะว่า
ใช่
คือไม่ใช่แค่ว่าจะดูจบแค่ใน part ของพายุรักของใจนะผมอยากจะเชียร์ให้ทุกคนเนี่ยร่วมแบบลุ้นช่วยกับพระพายกับสกายไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไปดูใน EP พิเศษ EP ที่ 14รู้เรื่อง
พี่พระพายที่เขาว่าที่เขาบอกว่าแพรวพราวเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูด้วยกันว่าความแพรวพราวของพี่พระพายเนี่ยมันขนาดไหนแล้วปมในใจของน้องสกายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมถึงแบบไม่ยอมเปิดใจให้พี่พระพายสักทีก็
ใช่ อืมใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับผมในตั้งแต่ EP นี้ไปจนถึง EP ที่ 13ครับผมแล้วต้องบอกเลยนะว่าต้องดูให้ครบทุก
ใช่ครับ
EP นะครับผมเพราะว่า มันจะเชื่อมโยงไปถึง EP 14 ก็คือ EP พิ
อ่า
เศษของพวกเรานะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
แต่อันนี้เราก็ยังมีส่วนร่วมยังอยู่เนาะ
ใช่ครับยังอยู่ครับผมก็จริงๆมันแค่แบ่ง
แน่นอนครับผม
part ในการเล่าเรื่องเฉยๆนะครับเหมือนที่เราเห็น
ครับ
ใน part ของผมก็คือผมก็จะออกแบบเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นในมุมของพี่พายุกับน้องเรนนะครับผมแล้วก็ส่วนในพระพายหมายฟ้าเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่มันลึกขึ้นของพระพายกับสกายนั่นแหละครับคือเราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับ ทั้งพี่พายุแล้วก็น้องเรนก็ยังมีบทบาทอยู่ทุกต้องเรียกว่าทุก episode เลยดีกว่าครับที่ยังเหลืออยู่
ใช่ ใช่ ใช่
ครับผม
ใช่ครับแล้วต้องบอกว่า คือมันเป็น moment ที่มันน่ารักแล้วอ่ะทุกคนก็ต้องดูให้ได้นะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่คือแบบมีสปง spoil อะไรอย่างงี้ไหมอ๋อ
ฮะโอ้ย
อ่าก็
นี่คือพวกเรา
spoil อะไรไหมเหรอผม
spoil อะไรไหม
ถ้า spoil เนี่ยเวลาเราดูเราก็จะไม่สนุกเนาะ
อ่า
ก็ เอาเป็นว่ารับรองให้เลยครับว่าคู่พระพายหมายฟ้าเนี่ยสนุกไม่แพ้พายุรักถมใจแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
ครับผมอย่าพลาดเลยนะ
ที่ว่า special เนี่ยมัน special ขนาดไหน
โอ้ยอุ๊ยจะอุ๊ย
special แบบตะโกนครับผม
อ่าเราจะได้
special ตัวใหญ่ๆครับผม
เราจะได้เห็น ในสิ่งที่ทุกคนอาจจะเอ๊ะจะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราไว้รอติดตามครับ
อ่า มีหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นใน EP ต่าง ๆ ที่ผ่านมาครับผมอาจจะได้เห็นใน
ใช่
EP ที่ 14 แล้วลองว่าแบบ หน้าทุกคนตอนเห็นก็จะแบบ อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับคาดหวังได้เลยครับผมตารอเลย
โอ้
มีแน่นอนเนาะจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยคู่เราคู่หลักคู่รองมีเสิร์ฟกันเต็มแน่นเอียด
ครับ ครับผมไม่แพ้กันเรียกว่าไม่แพ้กันเลยดีกว่าทั้งสองคู่นะครับผมเพราะมีเสน่ห์ที่ต่างกันไปออกไปของแต่ละคู่นะครับผมแล้วก็แต่ละตัวละครแต่เชื่อว่าทุกคนจะรักทุกตัวละครของบรรยากาศรัก The Series แน่นอนครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
กระแสดีขนาดนี้รู้สึกไงแฟนคลับ support คู่เราหนักมากตั้งแต่ทั้งเรื่องเลยทั้งบรรยากาศรักเลยทั้งซีรีส์เรื่องนี้ของเรา
โอ้ก็จริงๆคือก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเลยไม่มีคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณเลยครับพวกเราจะมาถึงในจุดนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่ๆแฟนคลับทุกคน
ที่คอยรักและ support พวกเรานะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
จากคือมันเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นแล้วมันผ่านไปไวมากตั้งแต่ on EP 1มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ ผมจำได้ว่า วันแรกที่ on EP 1ไปอ่ะผมยังคุยกับบอสอยู่เลยว่า คนจะชอบบรรยากาศรักของเราไหมนะ
อืม ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนรักแล้วก็แบบให้การ support แบบดีมากจนแบบเราสองคนตกใจเลยว่าแบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ด้วยที่ว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรก
ของพวกเราด้วยใช่ครับ
ของพวกเราด้วย แล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะทำงานเต็มที่ work กับมันเต็มที่มากๆเพื่อแบบอยากให้ทุกคนอินอยากให้ทุกคนแบบรักตัวละครอยากให้ทุกคนรักในบรรยากาศรัก
ใช่ ใช่ครับผมก็
ใช่ครับ
พอเราเต็มที่แล้วเนาะทุกคนก็จะถ้าเราทำมันไปเต็มที่เราก็จะมีความคาดหวังใช่ไหมครับผมก็ เรียกได้ว่าเกินคาดจริงๆครับผม
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการทุกความรักแล้วก็การ support บรรยากาศรัก The Series ของพวกเรานะครับ
ไปไหนมาไหนตอนนี้ทุกคนเรียก BossNoeul หรือว่าเรียกพายุเรนกันคะ
เออ
จริงๆมีทั้ง มี
ส่วนมากคือมีทั้งสองแบบครับผม
ทั้ง มีทั้งสองแบบเลยครับผม
แต่ส่วนมากจะเป็นบอสกับโนอึล
บอสกับโนอึลใช่ครับ
มากกว่า
คือเขาก็อินกันใน character ของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
จริงๆต้องขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะที่แบบ
ใช่ครับ
เขียน เนื้อเรื่องเนี่ยดีมากๆเลย
ใช่ครับ
ผมพูดเลยว่าถ้าบทเราแบบไม่ดีคนก็อาจจะไม่ติดตาม ต้องขอบคุณมีนวายด้วยนะ
ใช่ ครับ
ไปไหนมาไหนแบบเจอแฟนๆก็มาทักทายเนี่ยเจอแบบ แปลกๆบ้างไหมคะ
เออแปลกๆมีไหม
แปลกบ้างไหม
อืม
น่าจะไปไอ้นี้บ่อย
ก็ส่วนมากแฟนคลับจะเข้ามาทักทายแบบน่ารักตลอดนะครับผมก็เรียกชื่อบ้างเข้ามาสะกิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งผมมองว่า ผมยังไม่เคยเจอใครที่แบบมาไม่ดีหรือมาแปลกๆนะครับผมทุกคนน่ารักเสมอ
อืม อืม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  ผมรู้สึกว่าที่พี่แฟนคลับทุกคนอ่ะน่ารักครับให้เหมือนให้เกียรติศิลปินด้วยอะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกว่าแบบอยากขอบคุณมากๆจริง
ที่จริงมันอาจจะมีเราเตรียมแบบตั้งรับมืออะไรไหมสมมติมันเกิดเหตุการณ์แบบมัน จริงๆแล้วมัน
ๆอื
อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยมัน
มไอ้จริงๆก็ถ้าอยู่ในจุดนั้นจริงๆ
มี โจม
คือเราก็พยายาม safe ให้สุดให้มันไม่เกิดปัญหาครับเพราะว่าแบบเราก็คุยกันแหละว่าเอ้ยมันจะ
เออ
วันหนึ่งมันจะเกิดเรื่องอย่างนี้อย่างนี้ไหมเราควรจะตั้งรับอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับก็มีแบบพูดคุยกับพี่ๆทีมงานแล้วก็เหมือนมีการแบบเรียกว่าไงวางแผน
วางแผนใช่ครับผม
การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปมากน้อยยังไงคะจากที่แล้ว
ก็เปลี่ยนไปครับผมต้องบอกว่าเปลี่ยนไปมากจริงๆเพราะว่า
อืม ใช่ครับ
อ่ะหนึ่งด้วยงานที่มันเข้ามาหาเราเยอะขึ้นเราก็ต้องทำร่างกายให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหรือแบบร่างกายให้แบบ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการแบบ
ให้มันพร้อม
คือเรียกได้ว่าเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งไม่ว่าการจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อจะแบบ fresh ในวันต่อไปการตื่นมาทำงานในวันต่อๆไปมันจะได้แบบเต็มที่เนาะครับผม
ช่วงนี้งานแน่นอะไรขนาดไหน
ใช่ครับ ก็โอ
ยาวไปถึงปีห้น้าไหม
ปีหน้าไหมอ่ะ
อ๋อ อันนี้ก็
อันนี้ก็
เดี๋ยวเราติดตามดีกว่าครับผม
ใช่ครับ
EP 1 EP 8มีการชวนแฟนๆชมพร้อมกันแปลว่า EP สุดท้ายก็คือไม่พลาดแน่นอน
ไม่พลาดครับผมใช่ครับ
ไม่พลาดครับ ครับ
ประกาศไปแล้วใน Official นะครับก็สามารถ
ใช่ครับผม
ติดตามได้นะครับ
ครับผม
เมื่อไหร่ยังไง
เมื่อไหร่ตอนไหนประมาณไหนครับ
อยาก
ครับผมประมาณ
อีกประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ครับผมประมาณนั้น
นอกจากนี้แล้วแฟน
ก็
meet ล่ะคะ
อ่าก็
นี้เออ
fan meet เหรอครับจริงๆรู้สึกดีใจมากๆที่แบบตัวเองจะได้มีแบบ fan meet อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมทางเราก็มีเซอร์ไพรส์ต่างๆให้แน่นอน
อ่า ใช่ครับก็ต้อง
ครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับก็อยากจะให้อุบไว้ก่อนว่าแบบเราทาง
ใช่ยังไม่ทราบ
Official ประกาศดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเหมือนแบบว่าเรามาเพิ่งมาเริ่มบรรยากาศแล้วมันโด่งดังจนทำให้มีการจัด fan meet ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เออ
ดีใจ
เออ
ครับผมว่าได้เห็นบอสร้องไห้ใน fan meet แน่นอนครับผม
อ๋อ
ทำไมอ่ะเรา
เพราะว่าด้วยความที่บอสเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive อยู่แล้วครับผมการที่แบบเราถูกรักหรือการที่เราถูกใส่ใจอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกดีๆอะเนาะใช่ครับผม
อืม ใช่ ใช่ครับแล้วผมก็แบบเคยคิดแหละว่าอยากจะมีแบบคอนเสิร์ตอยากจะขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีอยากจะแบบไปสื่อสารให้ทุกคนอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าแบบ ความฝันนั้นมันจะมาแบบ
ใช่ก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆก็
เร็วมากใช่ครับดีใจแล้วก็จะ
ดีใจแล้วก็จะทำให้เต็มที่แน่นอนครับผม
ทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ เราจะทำได้
ทำไมโดยยูรู้ว่าบอสจะแบบร้องให้เรารู้ใจเขาขนาดนั้นเลยเหรอลูกเออพี่อยากรู้ประโยคนี้นะ
คือผมอยู่กับบอสมาต้องบอกว่าก็ค่อนข้างเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเนาะครับผมก็ ผมจะค่อนข้างรู้นิสัยส่วนตัวหรือรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือเขาเป็นคนแบบไหนซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่าบอสเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นแต่ด้วยความที่บอสใส่ใจคนอื่นเนี่ยบอสมันก็จะมาด้วยความที่แบบว่าบอสจะค่อนข้างแบบ sensitive กับความรู้สึกไม่ว่าจะดีใจเสียใจบอสจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะร้องไห้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นคนซึ้งง่ายครับผมเป็นคนเพราะว่าเราแบบ เราชอบทำให้คนอื่นมีความสุขแล้วแบบ มันเป็นความฝันของเราด้วยแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบทัดใจอยู่แล้ว
จะร้องยัง
จะเริ่มเลยเหมือนปลื้มเหมือนตื้นตันเนาะ
อ่า ใช่มันปลื้มมันตื้นมันตื้นตันครับผมเพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดเนี้ยมันไม่ใช่ง่ายๆแล้วมันไม่ใช่ว่าใครจะแบบ มาถึงจุดนี้ได้ง่าย
ใช่ครับ
ล่าสุดเหมือนไปเก็บโปรเจกต์
ๆอ่า
ใช่
กันมา
ใช่
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับโมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับล่าสุด
ก็ต้องบอกว่า คือเราสองคนอ่ะดีใจทุกครั้งที่มีคนแบบตั้งใจทำโปรเจกต์ให้เราแล้วถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยเราก็อยากจะเก็บทุกๆโปรเจกต์เลยครับผมไม่ว่าจะในอนาคตแต่ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาไปเก็บทั้งหมดไหมแต่ก็
ใช่ ใช่ครับ
จะพยายามเก็บให้ได้ทุก
จะพยายาม
อันเลยครับ
นะครับผมแต่เอาจริงๆคือผมเห็นทุกทุกทุกโปรเจกต์เลยนะต้องแบบต้องขอโทษทุกคนด้วยนะถ้าอันไหนตกหล่นหรืออะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะครับแต่พวกเราเห็นถึงความตั้งใจของพี่ๆแฟนคลับทุกคนแล้วจริงๆนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่
เราเห็นความตั้งใจของเขาแล้วส่วนมากเขาจะมาบอกอะไรกับเราวันนี้เราอยากจะบอกอะไรกับสู่แฟนคลับของเราบ้างครับ
ก็อ่ะผมก่อนก็ได้ครับ ผมก็เคยพูดไปแล้วแต่ก็จะพูดอีกนะครับว่า
ใช่
ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ให้ความรักแล้วก็การ support ของให้กับพวกเรา
ใช่ครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจรักเราเราสัญญาว่าเราก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจรักทุกคนเหมือนที่ทุกคนตั้งใจรักเราครับ
ใช่ครับผมก็ ครับเหมือนกับโนอึลเนี่ยครับผมก็อยากจะขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆที่แบบรักและ support พวกเรานะครับผมพวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับผมพวกเราเนี่ย จะเหมือนแบบยังไงเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะครับผม
ครับผม
ถ้าเหนื่อยหรืออะไรเนี่ยก็มีพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเก็บไมค์นะ
ขอบคุณครับ